รถครอบครัวสภาพสวยๆกว้างขวางนั่งสบายขับดีสุดๆเลยค่ะ Isuzu mu7 เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้ Primo Super Platinum ปี 2010 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรูหราดูดีนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ VGS Turbo ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท แอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วย มีทีวีด้านบนด้วยค่ะ ข้างหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ คุ้มค่ะ น่าใช้เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาออกรถไม่ยุ่งยากได้เกียร์ออโต้ขับง่ายสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ